สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับปากิษณาคนดีคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันแดดกานิเย่สูตรแมทกันนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวก เนื้อแมทบางเบา เกลี่ยง่าย ช่วยคุมมัน ซึมเร็ว แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวนะ เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวมันแบบเราๆนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการลุคแมทนั่นเอง ซึ่งกันแดดตัวนี้นะคะ เขามีวิตามินซี วิตามิน อี แล้วก็ไนอาซินาไมด์นะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดนั่นเองนะคะก็สำหรับใครที่แพ้น้ำหอมหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ บอกเลยนะคะว่ากันแดดตัวนี้มีนะจ๊ะ ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวก่อนลงผิวนะคะ ก็จะให้ดูสภาพผิวใกล้ๆกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ผิวเรามีปัญหายังไงบ้างนะคะ ค่ะก็สำหรับสภาพผิวตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมี สิว นะคะ แล้วก็รอยสิวของเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับปัญหาผิวหน้าของเราก็คือมีสิวแล้วก็มีรอยสิวนะคะ แล้วก็ เนี่ยรอยแผลแบบเยอะเบอร์นะจ๊ะ สำหรับเนื้อนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลงที่มือกันดูก่อน ปาบเข้าให้เอาจริงๆเท่าที่สัมผัสได้ก็คือเนื้อบางเบาจริงนะคะ แล้วก็มีความเกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อมีความเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขามีความติดอยู่ที่ขน ของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ทาแล้วจะวอกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยมันจะมีแบบ drop ลงมาหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของการช่วยคุมมันนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดี แค่ไหนนี่นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยดูเลยนะคะว่าไม่มีความวอกหรือความขาวติดอยู่ที่บริเวณขน ของเราเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการแบบวอกเลยนะคะ มือของเราไม่มีแบบขาววอกใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงที่ผิวหน้ากันเลยดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าลงที่มือแล้วมันค่อนข้างดีนะคะ ก็ ช่วย ดูได้เลยเพื่อนๆ ก็คือไม่มีความวอกเลยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ตอนนี้ อืม โอเค ต่อ เดี๋ยวเรามาดูตรงแบบ ตีนผมตีนคิ้วกันนะคะ ว่าน้องเขาจะติดหรือเปล่านะคะ ก็แบบมีความติดผมอยู่นะ แล้วก็คิ้วของเรา นะจ๊ะ นี่ให้ดูใกล้ๆกันไปเลยนะเพื่อนๆก็ดูเอาเองนะคะว่ามันมีความแบบติดอยู่ที่ขนคิ้วของเราหรือเปล่านะคะเทียบกันระหว่างฝั่งซ้ายกับขวานะคะ ฝั่งขวาคือฝั่งที่เราทานะคะ นี่ฮะ ฝั่งที่ทานะจ๊ะ ก็อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะคะ รู้สึกว่าทาง่ายนะคะเกลี่ยง่ายแล้วก็มีความซึมเข้าสู่ผิวของเราก็คือ ค่อนข้างเร็วนะคะแต่ก็ยังแบบมีกว่ามีการแบบทิ้งความหนึบๆไว้ที่ผิวอยู่นะคะนี่ ก็คือยังคงมีความแบบหนึบๆอยู่นะคะฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ทาแล้วนะคะฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ เนี่ยดูเอาว่าเป็นยังไงนะคะเป็นผิวที่แบบที่เราชอบหรือเปล่านะคะ ก็ถามว่าติดขนคิ้วขนผมอะไรเงี้ยตีนผมไรผมอะไรเงี้ยไหม <coughs> เอาจริงก็คือมีติดอยู่บ้างแบบเล็กน้อยมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็พอลงไปแล้วเนี่ยก็คือหน้ามีความกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้าของเราลอยหรือว่าวอกแต่อย่างใดเลยนะคะอันนี้คือ ดีมากๆนะคะแล้วก็เนื้อสัมผัสบางเบาเกลี่ยง่ายมากๆนะคะในเรื่องของการคุมมันอันนี้ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูแต่ที่แน่ๆก็คือยังคงมีความหนึบหนับเหนอะหนะอยู่ที่ผิวนะคะ ก็ถ้าลงแป้งฝุ่นอะไรเงี้ยก็ช่วยได้นะคะ ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเรามาเจอกันอีกทีนะคะสวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคนนี่ก็คือสภาพผิวหน้าที่ผ่านมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวหน้าของเรามีความมันอยู่นะคะทุกคนอันนี้บอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้มีการซับหน้าระหว่างวันแต่อย่างใดเลยนะคะอาจจะมีหลุดติดแมสหรือว่าแบบถูๆไปกับแมสบ้างอะไรทำนองนั้นนะคะก็เดี๋ยวมาซูมดูใกล้ๆกันเลยนะคะนอกจากความมันที่เห็นอยู่เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับผิวหน้าตอนนี้นะคะคือนอกจากความมันเนี่ยก็คือ ในเรื่องของติดขนคิ้วหรือว่าโคนผมนะคะนี่ก็คือ <coughs> ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆไปเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราไม่ค่อยเห็นว่ามันติดขนคิ้วหรือว่าโคนผมของเราแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากทาแป้งเสร็จ เซตหน้าเสร็จเนี่ยอาจจะมีแบบติดบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็สำหรับเรานะคะตอนนี้มันก็ ไม่ได้รู้สึกว่าใช้แล้วหน้าเป็นคราบหรืออะไรแต่อย่างใดเลยนะคะระหว่างวันหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าระหว่างวันเนี่ยหน้าไม่ได้ drop นะคะทุกคน หน้าไม่ได้มีการ drop ลงนะคะก็คือยังแบบปกติเลยแล้วก็ไม่ได้วอกไม่ได้ลอยแต่อย่างใดด้วยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันก็ไม่รู้สึกว่าหน้าของเราเป็นคราบอะไรแต่อย่างใดด้วยนะคะเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าตอนนี้หน้าของเรามันนะคะแต่ว่าไม่ได้มีจุดไหนของใบหน้าเลยนะคะที่เป็นคราบของกันแดดนะคะ นี่แล้วก็ไม่ได้แบบติดร่องรูขุมขนอะไรของเราด้วยนะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะว่าตรงสิวเราก็ไม่ได้เป็นคราบแต่อย่างใดเลยนะคะนี่ ไม่ได้มีคราบ กันแดดติดเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่มีสิวอยู่สามารถใช้ได้หรือเปล่านะคะตัวนี้บอกเลยว่าสามารถใช้ได้ไม่ได้ก่อให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดสิวขึ้นเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะคะทุกคนนี่เราก็เป็นสิวอยู่นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันระคายเคืองหรือว่ามันคันแบบยิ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 บอะไรแบบนั้นนะคะทุกคนมันก็ปกติเลยอะใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพ้แต่อย่างใดเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปกันแดดกานิเย่สูตรแมทของเรานะคะก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย